ปีศาจชัดๆนะครับเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์ครับเร็วสุดถลุงห้าสิบประตูใน ยู ซี แอล นะครับโอ้โหถือว่าทำสถิติเร็วอีกแล้ว เออร์ลิง บลาวฮาแลนด์ครับดาวยิงตัวเก่งจากแมนซิตี้ครับกลายเป็นนักเตะที่ทำครบห้าสิบประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เร็วที่สุดหลังซัดหนึ่งประตูในเกมเปิดบ้านชนะนาโปลีเมื่อคืนนี้ สองศูนย์ นะครับ ผลงานการถล่มประตูอันสุดยอดของฮาแลนด์กับซิตี้เนี่ยรวมถึงช่วงเวลาในอดีตกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็เรดบูลซาบวกครับช่วยให้เขาทำครบห้าสิบประตูได้ด้วยค่าเฉลี่ยมากกว่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งนัดนะใช้เวลาเพียงสี่สิบเก้าเกมเท่านั้นนะได้ห้าสิบประตูแล้วนะครับกับซาบวกในปี สองพันสิบเก้า ครับฮาแลนด์ซัดไปแปดประตูจากหกนัดรวมถึงแฮตทริกในเกมเปิดตัวกับเจอกับเก่งแล้วก็ยิงสองประตูใส่นาโปลีต่อมาเขายิงให้กับดอร์ทมุนด์ครับสิบห้าประตูจากสิบสามนัดโดยทำสองประตูในเกมเดียวได้ถึงหกครั้ง กับแมนซิตี้เนี่ยเขายิงไปแล้วยี่สิบเจ็ดประตูจากสามสิบนัดรวมถึงผลงานที่น่าจดจำที่สุดก็คือการยิงห้าลูกในเกมถล่มแอร์เบไลป์ซิก เจ็ดศูนย์ เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สถิตินี้ทำลายสถิติเดิมของรุดฟานนิสเตลรอยครับที่เคยทำไว้โดยฟานนิสเตลรอยเนี่ยใช้เวลาหกสิบสองนัดกับ พี เอส วี แมนยู แล้วก็เรอัลมาดริดนะครับลีโอเนลเมสซี่เคยใช้เวลาหกสิบหกนัดนะครับแล้วก็ยังคงเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงครบห้าสิบประตูนะตอนนั้นเมสซี่อายุยี่สิบสี่ปีกับอีกสองร้อยแปดสิบสี่วันส่วนฮาแลนด์เนี่ยทำได้ตอนอายุยี่สิบห้าปีแซงเอ็มบัปเป้ขึ้นมาเป็นอันดับสองในชาร์ตนี้นะครับฮาแลนด์เป็นนักเตะคนที่สิบนะที่ยิงถึงห้าสิบประตูแต่จนถึงตอนนี้มีเพียงห้าคนเท่านั้นครับที่ทำได้ถึงหกสิบลูกและไม่มีใครใช้เวลาน้อยกว่าเมสซี่ก็คือแปดสิบเกม เมสซี่เนี่ยยังครองสถิตินะครับยิงครบเจ็ดสิบลูกเก้าสิบลูกและหนึ่งร้อยลูกเนี่ยด้วยจำนวนเกมที่น้อยที่สุดเช่นกัน ยิงเจ็ดสิบลูกใช้เวลาเก้าสิบนัดนะครับยิงเก้าสิบลูกใช้เวลาหนึ่งร้อยเก้านัดแล้วก็ยิงหนึ่งร้อยลูกเนี่ยใช้เวลาหนึ่งร้อยยี่สิบสามนัดนะครับนอกจากนี้ครับยังเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ยิงถึงแปดสิบลูกแม้ว่าเลวันดอฟสกี้จะทำได้เร็วกว่าเล็กน้อยครบหนึ่งร้อยนัดพอดีนะครับสถิติสูงสุดยังคงเป็นของคริสเตียโนโรนัลโดนะที่ยิงรวมหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดประตูในแชมเปี้ยนลีกครับรวมรอบคัดเลือกนะครับขณะที่เมสซี่แล้วก็เลวานเนี่ยเป็นอีกเพียงสองคนที่ยิงเกินหนึ่งร้อยลูกนะครับ ฮาแลนด์ครับคว้ารองเท้าทองคำแชมเปี้ยนลีกมาแล้วสองครั้งโดยยิงสิบประตูให้กับดอร์ทมุนด์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็อีกสิบสองประตูให้กับแมนซิตี้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอ้ก็ถือว่าสุดๆจริงๆนะสำหรับฮาแลนด์ ใบแดงเปลี่ยนเกมจริงๆเมื่อคืนนี้ครับคู่นาโปลีกับแมนแมนซิตี้นะอันโตนิโอคอนเต้เสียใจครับที่ต้องถอดเควินเดอบรอยน์ออกนาทีที่ยี่สิบหกของเกมนะครับเพราะว่ามีใบแดงเกิดขึ้น อันโตนิโอคอนเต้นะครับกุนซือของนาโปลีนะครับรู้สึกเสียใจมากที่ต้องเปลี่ยนเควินเดอบรอยน์ตั้งแต่ยี่สิบหกนาทีแรกพร้อมชี้ใบแดงเปลี่ยนเกมคือสาเหตุหลังบุกแพ้แมนซิตี้ สองศูนย์ นะครับ ทางด้านของทีมแชมป์เซเรียอาฤดูกาลที่แล้วอย่างนาโปลีเหลือสิบคนช่วงกลางครึ่งแรกครับทางด้านของดิโรเลนโซเนี่ยแบ็คขวากัปตันทีมนะนะไปฟาวล์ตัวสุดท้ายครับไปตัดเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์ไม่โดนบอลเลยนะโดนฮาแลนด์นะครับลูกนี้ คอนเต้ก็กล่าวหลังจบเกมที่เอติฮัดบอกว่า เราเล่นดีนะ ยี่สิบ นาทีแรกเราสร้างปัญหาให้คู่แข่งด้วยการ pressing สูง ผมรู้ว่าเราอาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยเสียหาย ฉะนั้นใบแดงก็เปลี่ยนเกม ผมไม่ต้องการบอกว่ามันเป็นคำตัดสินที่ถูกต้องหรือเปล่า เพราะผมไม่เห็นเหตุการณ์ แต่การเล่นกับซิตี้ด้วยคนเท่ากันก็ยากอยู่แล้ว เมื่อคุณเหลือ สิบ คนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะง่าย เดอบรอยน์ เพลย์เมเกอร์ที่มาเยือนทีมเก่าครับถูกสั่งเปลี่ยนให้อาจารย์ของโอลิเวล่าลงไปยืนฟูลแบ็กแทน แต่สุดท้ายครับต้านไม่อยู่โดนยิงครึ่งหลังหมดเลยนะครับ จากนั้นของโค้ชชาวอิตาเลียนอย่างคอนเต้ก็พูดถึงประเด็นที่ต้องเปลี่ยนเดอบรอยน์ครับบอกว่า บางทีโชคชะตาเป็นเรื่องโหดร้ายนะ ปีที่แล้วเราโดนแค่ใบแดงเดียวในซีเรียเกมนี้เราโดนตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีแรกการเปลี่ยนเดอบรอยน์ออกคือสิ่งเดียวที่ผมทำได้ในตอนนั้น ผมเสียใจแทนเดอบรอยน์เราเสียคุณภาพของเขาไป และทำให้เขาไม่มีโอกาสเล่นกับทีมเก่าในสนามเก่า แต่มันเป็นทางเลือกเดียว ผมเสียใจที่เกมแบบนี้ถูกทำลายด้วยใบแดง แต่ผมยังมีความสุขกับสปิริตของลูกทีม ผมมองเห็นพัฒนาการของเราในยุโรปนะครับ เขาก็แสดงความเป็นมืออาชีพนะสำหรับเดอบรอยน์ครับไม่ได้ว่าอะไรในการโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับ ก็พร้อมที่จะ support ทีมถ้ามันจำเป็นนะก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าเสียแบ็กไปแล้วเสียฟูลแบ็กไปแล้วนะครับ ก็ต้องรักษาคุณภาพของตัวเองให้ดีที่สุดนะสำหรับนาโปลีก็ต้องมองถึงภาพรวมอย่างนี้แล้วกันนะครับ เดอบรอยน์ก็เสียดายครับโอ้โหได้กลับมาเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมแล้วก็ได้เจอแฟนๆนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เขาก็แบบจะได้โชว์ผลงานนะสู้กับทีมเก่าอะไรอย่างสนุกสนานครับแต่ก็จำเป็นต้องเปลี่ยน ตอนโดนเปลี่ยนเนี่ยแฟนบอลก็ปรบมือให้เขานะอ่าแฟนแฟนบอลแมนซิตี้ก็ลุกลุกขึ้นยืนปรบมือให้เขานะก็เข้าใจนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไปดูกันที่แอนโทนีกอร์ดอนกันหน่อยครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าทุกระเบียบนิ้วนะครับ ทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนครับซูฮกบาร์เซโลนาเนี่ยครองบอลเก่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาเลยนะครับโอ้โหแย่งบอลมาจากเท้าบาร์ซ่าเนี่ยถือว่าเป็นงานยากมากๆของทางนิวคาสเซิลเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าบาร์ซ่าครองเกมอยู่พักใหญ่ แอนโทนีกอร์ดอนครับปีกตัวพิ้วของนิวคาสเซิลนะครับยกย่องบาร์เซโลนาคือคู่แข่งที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอในด้านการครองบอลหลังแพ้คาบ้าน สองหนึ่ง เมื่อคืนนี้ครับ มาคัสแรชฟอร์ดกลับที่อังกฤษนะครับโอ้โหกลับมาที่แดนผู้ดียิงสองประตูในครึ่งหลังให้บาร์ซ่าแม้ท้ายเกมกอร์ดอนตีไข่แตกแต่ไม่เพียงพอสำหรับนิวคาสเซิล ฉะนั้นของกอร์ดอนวัยยี่สิบสี่ปีกล่าวหลังแข่งที่เซนต์เจมส์พาร์คบอกว่า วิธีที่บาร์เซโลนาครองบอลคือประสบการณ์ที่เราสามารถใช้การเรียนรู้เราไม่เคยเจอทีมที่เล่นด้วยสไตล์แล้วก็ระดับนี้ในอังกฤษเลยในแง่นี้บาร์เซโลนาคือคู่แข่งที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอเราเคยเจอกับทีมระดับทั้ง ท็อปทั้งแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอลแต่วิธีที่บาร์ซ่าจ่ายบอลมันลื่นไหลมากกอร์ดอนถูกถามต่อถึงฟอร์มของแรชฟอร์ดเพื่อนร่วมทีมชาตินะครับบอกว่า ผมดีใจกับเขาด้วยผมรู้ว่าแรชฟอร์ดเจอช่วงเวลาที่ยากมาปีกว่าบาร์ซ่ามีกองกลางระดับท็อปอย่างแท้จริง และผมเนี่ยคิดไม่ถึงเช่นกันว่าพวกเขาเนี่ยจะเก็บบอลได้เกือบตลอดช่วงทดเจ็บเราพยายาม pressing อย่างเข้มข้นและเน้นใช้ร่างกายแต่คู่แข่งเนี่ยทำให้มันเป็นเรื่องยากนั่นไม่ง่ายเลยเมื่อคุณมาเยือนที่นี่เรายังสามารถภูมิใจในวิธีที่เราเล่นเราพยายามอย่างดีที่สุดแล้วเรามีโอกาสที่ดีกว่าแต่เราต้องจบมันให้ได้นะครับอันนี้ก็คือการเปิดใจของแอนโทนีกอร์ดอนนะก็ยอมรับซูฮกบาซ่าเนี่ยเป็นทีมที่ครองบอลเก่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอนะฮะก็ถือว่าแย่งยากอ่ะโอ้โหนะครับ โอ้โหมีโค้ชระดับท็อปนะครับแรดฟอร์ดครับรู้สึกสดชื่นนะครับได้เล่นกับบาซ่าเมื่อคืนนี้นะก็ถือว่าทำสองประตูหลังจากได้ Man of the Match แรดฟอร์ดก็บอกว่าอืมมันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมผมประทับใจในบาร์เซโลนาเสมอ ผมเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมกำลังมุ่งมั่นมากคุณภาพที่เรามีทำให้ผมตื่นเต้นจริงๆผมสดชื่นสุดๆที่ได้เล่นกับผู้เล่นเหล่านี้เราต้องการชัยชนะให้มากที่สุดและเล่นฟุตบอลที่ดีสุดเพื่อแฟนบอลสนามนี้ไม่ง่ายสำหรับทำแบบนั้นครึ่งแรกเนี่ยเราเจอเกมที่สูสีคู่แข่งเนี่ยเพรสสูงมากเราพยายามต่อบอลจากแนวหลังมันไม่ได้ผลเสมอไปแต่ด้วยคุณภาพที่มีเราสามารถทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกที่แรดฟอร์ดครับทำประตูในสีเสื้อบาร์ซ่าจากการลงเล่นห้านัดหลังย้ายออกจากแมนยูมาด้วยสัญญายืมตัวแรดฟอร์ดก็กล่าวถึงประตูปิดกล่องเขาบอกว่า มันเป็นจังหวะเสี้ยววินาทีผมรู้สึกว่ามีช่องว่างและลองยิง คู่แข่งเขาบล็อกแต่ผมเนี่ยพยายามยิงโด่งผมรู้ว่าหากตรงกรอบเนี่ยโกจะต้องออกแรงเซฟแน่นอนฮันซี่ฟลิกเป็นทั้งคนระดับท็อปนะแล้วก็โค้ชระดับท็อปเขาจะมีความสุขมากแต่ไม่ใช่แค่สามแต้มแต่วิธีที่เราชนะนะครับ นี่ก็คือการเปิดใจนะของทางแรดฟอร์ด คนละระดับครับมูรินโญ่ ยอมรับว่าคิดผิดนะที่เลือกไปคุมเฟเนบาเช่นะครับเอาอีกละ โจเซ่มูรินโญ่ครับยอมรับว่าการเข้าไปคุมเฟเนบาเช่คือความผิดพลาดเพราะทางเฟเนบาเช่เองไม่ได้อยู่ในระดับของเขาภายหลังรับงานใหม่ที่เบนฟิก้าเมื่อวานนี้นะครับ The Special One อย่างมูรินโญ่เนาะโดนเฟเนบาเช่ปลดปลายเดือนก่อนแล้วกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเบนฟิก้ายักษ์ใหญ่แห่งบ้านเกิดแต่งตั้งเขาเป็นกุนซือคนใหม่ มูรินโญ่ก็กล่าวในงานเปิดตัวเมื่อคืนเขาบอกว่า ผมตัดสินใจผิดพลาดที่ไปเฟเนบาเช่ที่นั่นไม่ใช่ระดับของผมทั้งเรื่องของวัฒนธรรมและในด้านของฟุตบอล แน่นอนผมทุ่มเททุกอย่างจนวันสุดท้ายแต่ผมได้กลับสู่ระดับของตัวเองคือการเป็นโค้ชให้หนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแบบเบนฟิก้า ผมเคย ผมเคยไม่รู้สึกเสียใจนะเพราะนั่นไม่ช่วยอะไรแต่เราต้องรับรู้ถึงความผิดพลาดและเรื่องที่ทำให้ดี ที่สโมสรเก่าๆสิ่งต่างๆเป็นเรื่องง่ายพวกเขาเซ็นผู้เล่นใหม่ห้าคนหนึ่งวันหลังผมออกจากทีม ผมต้องการเล่น back four แต่นั่นเป็นไปไม่ได้เมื่อคุณมีเซนเตอร์เจ็ดคนและปีกแค่คนเดียวผมต้องปรับไปตามสิ่งที่ผมมีอยู่ เบนฟิก้ารั้งอันดับหกของลีกโปรตุเกสนะสั่งปลดบรูโน่ลาชเมื่อวันอังคารหลังแพ้คาบ้านต่อคาราบัก สามสอง ในนัดแรกแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส โค้ชชาวโปรตุเกสวัยหกสิบสองปีอย่างมูรินโญ่ก็บอกต่อบอกว่า เราต้องอยากการเราต้องการชนะมากๆเราไม่สามารถแพ้แบบเมื่อสองวันก่อนได้นั่นไม่ใช่เบนฟิก้าเบนฟิก้าคือทีมที่เล่นด้วยคนน้อยกว่าครึ่งชั่วโมงที่เฟเนบาเช่และสามารถได้ผลการแข่งขันที่ดีนั่นคือเบนฟิก้าที่ตรงตัวแล้วก็ตรงกับผมมากๆนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของมูรินโญ่นะยอมรับว่าคิดผิด ที่ไปคุมเฟเนบาเช่นะครับอะไรอย่างนี้นะ ก็รอดูผลงานแล้วกันว่าจะเป็นที่ประจักษ์หรือไม่หลังจากนี้ครับ